ซิงแทงรถอลีนะแทง
ได้ไข่เมื่อสองหน่วยพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนนะที่เขามาหาชมบายบายเอาน้องเมื่อนอนนำพี่น้องเอ้ยน้องหลีกับ
ไก่แตกเด้บ่ฮอด
<laughs> ไข่สิแตกชะเนาะผู้สิ่งเมื่อนอนพี่น้องฝนสิมาเลยผู้ท้องฟ้ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้วหอดฤดูมัน
สิ่งเนาะสิ่งเนาะ
เลยกับน้องรีบๆจุป่าพี่น้องสิ่งเมื่อแล้วเมื่อนอนอยู่ที่สว่าง เอาน้องเมื่อนอนนำเพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่น
สบายดีตอนที่สวยพี่น้องเอ้ย
ไปนอนนำ
บรรยากาศแหม่หากนมา
เพื่อนแท้สบายดีพี่น้อง
หากนมาแต่โคกพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้องเอ้ย
มาแต่โคกโอ้ได้เฮ็ดเถานี่พี่น้องเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเถาได้เฮ็ดผึ่งนำเฮ็ดผึ่งงามๆสวยๆเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮ็ดปวกก็ได้เถาเพราะว่ามันรอบสุดท้ายแล้ว
อืม
เสียงไปเด้อืมพี่น้องสองสองไอ้น้องเพิ่นมาแล้ว
มา
มาแล้วมาแล้วพี่น้องฮะต่อไปแต่วานนี่เด้มานอนน้ำเอื่อยนางมาแล้ว
หัวยังหัวหยุ่งไปเลย
หัวยองหัวหยุงพากันมาแต่ทางใดเด้ฮะมาแล้วมาพ้องกันเลยมาแล้วน้องหลีดมาแล้ว
มาแล้วลูกจ้า
นั่นจงใช้หิ้วอะไรมา
เห็ดปวกแน่นอน
เห็ดปวกแน่นอน
ได้อะไรครับ
ไม่ใช่เห็ดปวกป้าหน่อไม้ไผ่ป่ามันคือมันใหญ่แค่นี้นะ
ว้ามีแต่
ไปหาอยู่ไซลีดคือมันหน่อใหญ่หน่อโตแต่บ่เหรอ
นี่แหละ
ปอ
เนยหลีเกลือผักค่ะลูก
สงสัยโอ้ยเราจะได้แกงต้นเที่ยงปอพี่น้องมักใหญ่ๆพากันไปเอาอยู่ไสกระดอเนี่ย
เขาได้ลายอันนี้ติ้ง เนยไปเอาอยู่ใช้เกาหลีนะ
บัดดีบะลุงไว้
ไปหากับไผ่
สบายดีป่าลูก
เอามันออกลายไปน่ะดิทำไมนะ
น้ำใหม่เลยครับเดี๋ยว
น้ำใหม่พอดาวผู้
บ้านอันห้วยอันครัวนั่นเด้ครัวบ้านเขาหั่นเด้ทางขวมไปบ้านนครไผ่หั่นเด้
เอาดูดูดู
มาทางเนี่ยมาน้องหลีนะอ่ะหลีว่าเห็นน้ำใหม่ใหญ่เจ้าเอ้าเราเห็นแต่ปลายน้ำใหม่เด้แต่ก็หลีไม่ใช่น้ำใหม่นะ
อืม
แต่กันกินข้าวกับหยัง
เรากินกับกับโก
อือหือ
ตุ่มกุ๊กกินกันเจ้าแล้วน้องเนยไปกินดีกว่ากินอ๋อกินข้าวแรกจะออกมาพากันออกมาโอ้ยโคตรโพวันเอาไม่เอากระโถกมาดูเลยนี่นี่นี่เอามากระซ้ำนี่
แกะได้ไหมแกะ
พาเอามาถอกให้ปลาลุงเบิ่งดูคือมาใหญ่แท้มันมีแต่หน่อไม้ไฟป่าแกงแซ่บๆไปหน่อย
เอา
อืม
เดี๋ยวน้ำมันต้องเยอะเลยเห็นเลยเนาะ
อืม
เอามาดูหน่อยจะใช้เราจะกั้นเกิดอาการแกล้งเกิดขึ้นแต่ว่าเราบ่มียานาง
ยานางก็มีอยู่อยู่บ้าน อ้าวถูกพี่น้อง สองเสี่ยวไปหาหมูลูก
สองให้น้องสองเสี่ยวเนี่ยได้
เสี่ยวเสี่ยวเหรอจ๊ะ
<laughs> เสี่ยวเอ้ยก็เสี่ยวเนาะ
อืม
เอาอะไรนี่
รอใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่โพดโพ
เออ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 
เฮ็ดหยังอย่าพาเอาแกะได้ โอ้เลยสนะพอดีแหละ
มันใหญ่ตัวเอ๊ะ มันอยู่ใกล้กระพัง
อืม
ตกไหมเลย
ข้างในสิได้อีเนาะ
เขาน่าสอนนะถ้าได้ไล่กว่านี้เขาไปสอนเอาเอาไปเห็น เอาเห็นเอาก็บ่เอา
มันกินเลยนะมัน
อะโพดโพลาย
ที่กระซ่าไม่ได้ยังมีอยู่
เนี่ยวันเสาร์ไปเนาะเนาะทางบ้านพาไปสู่
เว้ยจะไปสู่จะไปสู่บ้านมึงหุ่นละลีเด้ยมันยังลายปานนี้
วันก็มีแต่คนไปหา
ต้องเอาบเบิดเนาะ
เขาบอกลงลงทางครัวคุณเห็น
อื
น่ะ
ม
ก็มันขึ้นเหี่ยวกันเลยเฮาฮักกันป้ายอันนี้กันเลย ขึ้นเหี่ยว มันอยู่
ไม่ใหญ่กับแบ่งเอาแหละ
เราแบ่งเอา
โอ้ใส่
แล้วก็แบ่งเอาสามีสามี
เอาแต่อันใหญ่ๆได้เอานะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาอันน้อยได้เด้อผู้
อืม
สงสัยจะมีการแกงหน่อไม้เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ นั่นเอง
แกงก็สิ
ถ้าไปหา ถ้าไปหา
ถ้าไม่แกงก็หมกสองอย่างนั่นแหละ
เนยนะอันนั้น คนใต้เห็นไปยินเสียเลย
สองไอ้น้อง
ป้าลุง ไปป่าลุง น้าจะบอก
ได้หน่อไม้มาปรอกมาปรอกมาปรอกถอยกันเพิ่นว่าเอาสิมกกินพี่น้องเอ้ย ระวังถือมือเด้อ มาเบิ่งสองไอ้น้องเพิ่นปอกหน่อไม้
ปลาเด้อ
ไอ้ใส่ใส่เนี่ย อัพมันด้วยค่ะ
ดวงหนึ่งได้นี่ดวงนี้ก็เข้ากัน
ดูนะ
เดี๋ยว
หาว่าเหียนซื่อๆบ่
อืมเหียนแต่เหียนบ่ได้เหียนธรรมดา เหียนเหียน
หักแต่เขาบ่
เขา
เหียนกัน เหียนจ้ะ แต่แต่มันบ่มีแกนหรือบ่มี
มันบ่มีแกนหรือบ่มีเออมันบ่มีแกนหรอกเนย
มันมี มันมีปลาหรือบ่มีนี่บ่ได้มี มี
เดี๋ยวนั้นน้องเนยรับสบายบ่เมื่อคืนไปนอนนำอดีต
ไม่นอนกระจอด
ไม่นั่งก็จอดอยู่ว่าซั่น
เดี๋ยวสิบอกจะไม่กิน
ไม่ได้เงียวแค่ผัน
อลีกินยาได้ว่าคือว่า ก็มาเอา
เด่นหน่อยอ่ะเห็นหน่อยใหญ่กว่าหมู่ ตอนที่หนึ่งนะแม่แม่
จ้ะ
นั่นแหละ
อืม เป็นน้องลงหวยบ่ไปหาหน่อไม้บ่เดี๋ยวนะ เก่งอันนี้น้องเนยกับน้อง
มันมีอันนี้หรือบ่มีอันนี้
ม่วนอยู่เลยหาหน่อไม้ก็ดี
เมื่อเอ้ยเมื่อปะเมื่อปะบ่เมื่อบ่เมื่ออยู่
เอ้ยน้องไอ้ชวนมึงอ่ะเออ
เมื่อได้สิได้หน่อไม้
น้องเนยแบบอยากไปอยู่นี่ อยากไป
ไผอยากไปไผชวนมาหลิ
ชวนมา
ไผชวนมานะ
ชวนอัน ชวนมานะ
อืม
อีน้อยไปเมื่อไปฮะว่ะเมื่อยังขาดอยู่ฮะก็ได้น้ำไม้ฮะว่ะชวนได้น้ำไม้ยังขาดยังขาดฮะว่ะ เพิ่งมาเพิ่งฮะว่ะ ไปเอาไปงาน ไปเมื่อ ทั้งนี้เขามาว่ะ ไปเอากระทามาเลยแบบนี้ เจ้าหัวทองของหอกมาว่ะ เดี๋ยวหาจักฮะ สองฮะ อืมทำไมได้เว้ย
เขาจะบอกมาลาย บอกมาเป็น
นี่แหละห้าเว้นค่ะเขาเอ้ยตัวนี้น่ะ แม่
จ้ะ
นี่แหละอันนี้อยู่ใกล้ๆกันตัวไหนว่านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ที่อยู่ร่วมกัน ติดกัน ตัวนี้ห้องตัวนี้ห้อง นี่เนาะ เอาไปเอา พักค่ะ ห้องน้ำ มากันนะ
ห่วยคนกระตาเลย
เข้าบ้านนั่งยังไงก็ได้
เขามาอายานางบะ
แล้วก็บอกเอาอย่านางเลยค่ะ เฮ้ยเจ้าสิแก้ข่าวมาบ่
พี่แกเขาฉันไม่รู้จักยานางเห็นไปชื่อก็ได้ เปิดไฟ
เขาไปนำเด้อแม่ เสียยานางไปนำเด้อแม่
ให้เอาดิไปซื้อ
รถเมื่อกี้แบบอยู่เลย
บ่
ฮะ
บ่
บ่ได้สูบบ่หรือ
อืม
ของของหลีได้สามเป็นอะไร
แต่ว่า
อย่าบ่แห้งอืม นั่นเป็นอยู่มันเอ้ยสองเป็น ยังอยู่บ่น้อ
แม่ไปเอาน้ำอุหลีเด้อ
เดี๋ยวไปชื่อหน้าหลีบอหลีข้าวหลีชวนหลีไปนำ
นาไปทำเด้อ
อยู่ไปเห็ดมันแล้ว
เออ กดทำได้กินหัว
กลับมาหอดเทียงนาแล้วจ้ะพี่น้อง ว่าก็ได้เวลาเป็นได้
เอาใส่คนละก้อนคนละก้อนเลยบ่
<laughs> โอ้เฮ็ดเพิ่น เฮ็ดไข่เพิ่นพี่น้องโอ้น้อยใหญ่อะไรเนาะได้อยากปอกแค่เบิ้งพี่น้องสิมากอกนำ
แม่เมื่อวันเช้าไปสู่ฮะเด้อแม่
เออ
มื้อวันอาทิตย์เลย
อันนั้นเด้อ
บ่ให้ไป
ฮะ
บ่ให้ไป
เอาไป แน่นอนนี่ตั้งตั้งหากันได้เนี่ย
เอาได้ยูสุเขามาซอยเรื่องประหยัดน้ำมัน
อ่าโทรศัพท์เป็นอีก โอ้พอดีแหละไม่นำสีนี่
นี่แม่
แก้เลยแก้เลยไม่นำสี ลืม เผ็ดจ้า พอได้
เดี๋ยวมันกลับของเฮาได้เนี่ย ของเจ้าหัวตรงไหน
เออโทรศัพท์จะบ่ตัวนี้
ก็พอ
ลิดลิด
ยังได้เซยเราเห็ดไข่นะที่ว่าเข้าไปเอาแล้ว
ลิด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 
กันเถอะ เมื่อคืนนี้ฟ้าแตกฟ้าห้องพากันย่านอยู่กับน้อง ลมแห้งอยู่ทางไหน
อืมบ่แห้ง
บ่แห้งว่าแห้งอยู่ทางน้ำมง
ถ้าถ้าบ่หูเหมือใช่ว่าล่มนะมันแห้งขึ้นแล้วบ่หูเหมือเลยเนาะ
ถ้าก็ยังบอก
เอ๊ะ ต้มกบไผ่เอากบมาให้
ไหนไหนว่าว่าตุกบเรา
เลือดกับไฟร้ายกูหมู
จักว่า
เลือดกูเฮาด้วย
อืม
เด้อ
อืม
ถ้าปอกก็จะไฟร้ายเด้อ
อืม ไปปอกแล้วเราจะปอก
น้องเนยคนสวย หาหน่อไม้เก่ง น้องหลีดคนงาม ให้นอนตื่นสวยวะ ให้ปลุกมื้อเช้านี่
ไม่ใหญ่ก็บ่ได้พูด
นี่นอนน้ำกัน
น้องเนยตื่นเองบ่
พากันนอนตื่นเอง บ่ได้พูดเลยเลยเนาะ
ตาของเฮา
ทางนี้กำลังเห็ดกินพี่น้องเอ้ย ปิ้งปลาทูกินข้าวเช้า ก็เลยบริปอกกับเด็กๆเรียบร้อยเอาเปลือกมาผูเด้องัวเด้อ
แล้ว
เอาโลกเข้ายังมีเลย ลืมนกเข้าเลย
ฮะ
เพิ่นก็ปอกเรียบร้อยพี่น้องตอนนี้
ลืมเป้าเลย
พากันไปขุดอีช่าง กับน้อง กำลังเข็ดกินข้าวเช้าเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่
ปีคล้ายๆบ่
ปิ้งเห็ดไข่ดอกหนึ่งแล้วก็
ปลาทู
ปลาทูที่ก็ตำมักถั่วพี่น้องเอ้ยนี่
น่าสิตามพี่น้อง
ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
วันว่าในฝนตกแห้งแห้ง ทั้งบ้านน่ะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย